เริ่มจากว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบเสื้อผ้าแนว biker นะครับแล้วก็ชอบรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เด็กแล้วก็บังเอิญได้มาเจอเพื่อนก็เลยลองคุยกันดูว่าทำเสื้อผ้าแนวนี้ออกมาขายเนี่ยเขาสามารถทำให้ได้ไหมก็เลยเป็นที่มาของการเกิดร้าน ACES Riders ครับ ดีไซน์เนี่ยให้มันเหมาะกับการใช้งานอย่างเช่นว่าเลือกใช้ผ้าที่มีความนุ่มมากกว่าเผื่อเวลาเขาใส่เสื้อข้างในแล้วเนี่ยเวลาเหงื่อออกมันจะสบายตัวกับสองดีไซน์ให้แขนเสื้อเนี่ยกว้างเพื่อสำหรับเวลาระบายลมได้ดีครับดีไซเนอร์เป็นคนฝรั่งเศสครับแล้วก็เป็นคนผลิตให้โดยใช้วัสดุที่ได้มาตรฐานของยูโรครับ ร้าน ACES Riders อยู่สยามสแควร์ซอยหนึ่งใต้โรงหนังสกาล่านะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับก็นัดนะครับบ๊อบบี้โค้ดครับ Thai Old Skin เป็นกลุ่มสเก็ตนะครับ represent ในความเป็น old school คือความเป็นยุคเก่า นำสินค้าที่ดีในอดีตเนี่ยแล้วมาจากบริษัทต่างๆ เช่น Vision Streetwear J Street Powell Peralta Smith Stick Dogtown คือทั้งหมดที่เราสั่งมาเนี่ยมีคุณค่าทั้งหมดเลย และส่วนของการออกแบบเสื้อผ้าทั้งหมดนี้มันจะเป็นสไตล์ในยุคนั้น เราคิดว่าเกิดมาชีวิตเดียวก็ไม่รู้ว่าเราไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหนก็ขอให้อยากได้ความรู้สึกเก่าๆดีกว่าเวลาเราออกมาเล่นเรารู้สึกว่าเราเหมือนกับ ตัวเราเองกลับไปเป็นเด็กเราลองเล่นดูเราจะรู้ว่าความสนุกในอดีตเนี่ยเขาสนุกกันยังไงแล้วก็กลับไปหาความมันๆในอดีตเหมือนตอนเราเป็นเด็กอะครับ